นี่ทุกคนเมื่อกี้นะคะ จิตเห็น แม่ของปลาช่อนนะคะ แม่ของลูกปลาช่อนพวกเนี้ย เขาโผล่หัวขึ้นมาดูเราด้วยค่ะ เนี่ยจิตอ่ามายืนใกล้ๆสระเนาะแล้วทีนี้แม่เขาก็คงโผล่หัวขึ้นมาดูมั้งคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะ เนี่ยอันนี้ก็คือฝูงของลูกปลาช่อนนะคะแล้วทีเนี้ยแม่ของเขานะคะก็จะลอยวนเวียนอยู่ใกล้ๆลูกของเขา เวลามีปลาตัวไหนนะคะเข้ามาใกล้ลูกของเขาเนี่ย เจ้าแม่ปลาเนี่ยก็จะคอยไล่ปลาตัวอื่นออกไปให้ห่างๆลูกเขาค่ะ ฝูงลูกปลาช่อนนะคะเนี่ยมีเป็นร้อยเลยแหละดูแล้วอะ แม่เขาก็จะลอยมาใกล้ๆลอยอยู่ใกล้ๆเฝ้าลูกเขาตลอดนะคะลักษณะของลูกปลาช่อนเนี่ยก็คือตอนเขายังเล็กๆอยู่เนี่ยเขาก็จะลอยผุดหัวขึ้นแบบนี้ค่ะ ลอยผุดหัวขึ้นแบบนี้ลอยหัวน่ะเขาเรียกอะไร <laughs> ผุดหัวขึ้นแบบนี้ตลอดนะคะลักษณะของปลาช่อนเนาะเราก็จะเห็นเป็นฟองๆนะคะ นี่ผุดหัวขึ้นมาหายใจหรือเปล่าไม่รู้เนาะ ถ้าเห็นฝูงลูกปลาที่แบบว่า ผุดหัวขึ้นมาแบบนี้ก็คือให้รู้ไว้ว่าเป็นลูกปลาช่อนแน่นอนนะคะถึงตอนนี้ตัวเขาจะยังเล็กมันก็จะเหมือนปลาซิวเราก็จะดูยาก แต่ทีนี้เราจะมั่นใจยิ่งขึ้นก็ต่อเมื่อเห็นแม่ของเขา คอยเฝ้าพวกเขาอยู่นะคะคอยไล่ศัตรูให้ห่างจากลูกเขานะคะ แล้วก็จะเป็นตัวออกสี แดงๆอันอ่าลูกเขายังเล็กๆอยู่แบบนี้นะคะก็คือเขาจะมีตัวออกสีแดงๆสีใสๆออกแดงๆนะคะ นี่ทุกคน ฝูงลูกปลาช่อนค่ะฝูงใหญ่มากเลย นึกดูนะคะคิดสภาพถ้าเกิดว่าฝูงลูกปลาช่อนพวกนี้เนี่ยเขารอดได้สักครึ่งหนึ่งของ ของฝูงตอนนี้เนี่ยก็คงจะดีเนาะที่สระน้ำน้อยของจินนะคะก็จะมี ปลาช่อนเอาไว้ รอดูว่าเขาจะรอดได้สักเท่าไหร่แต่ทีนี้ไอ้เรื่องรอดไม่รอดเนี่ยงูมันเยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วอีกอย่างก็คือปลาช่อนเขาชอบโดดโดดหนี แต่ทีนี้มันมีสระ สระใหญ่สระเล็กแล้วก็มีคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้อีกเนาะ ถ้าเขาโดดหนีอ่ะภาวนาว่าขอให้เขาโดดลงคลองนี่แหละอย่าหนีไปที่ข้างๆนะอย่าหนีไปที่อื่น <laughs> อยู่นี่นะลูกนะอยู่กับแม่นะอยู่ในสระอยู่ในคลองของเราในที่ของเราอย่าหนีไปไหนนะเนี่ยไม่เคยมีปลาธรรมชาตินะคะ เพราะว่าน้ำเนี่ยจิ๊ดอะไม่ได้ให้น้ำข้างนอกเข้ามานะคะก็คือเราไม่เอาน้ำข้างนอกเข้ามามันเราจะกั้นไว้หมดนะคะ ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นน้ำข้างนอกก็จะไม่เข้ามาแล้วปลาช่อนเนี่ยเขามาได้ยังไงก็คือว่าปีที่แล้วนะคะจิ๊ดไปเอาปลาช่อนจากนาข้างๆมานะคะตัวเล็กๆเองตอนนั้นตัวเท่านี้แหละ ตัวเท่านิ้วหัวแม่มือนี่แหละ ไม่เอามาปล่อยนี่แหละค่ะ เขาก็น่าจะโตเอามาปล่อยประมาณ สี่ห้า ตัวนี้แหละ แสดงว่าเขารอดแล้วเขาโตจนออกลูกออกหลานมาครบปีพอดีนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปเอาปลาเนาะคือหน้าฝนตอนนี้เนี่ย ตอนหน้าฝนเนี่ยช่วงเนี้ยช่วงปลายเดือนสิงหานี่แหละ ครบปีพอดีนะคะ เขาก็ออกลูกออกหลานให้แล้ว ทุกคนเห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วค่ะ จะได้รู้ว่าเออ อย่างน้อยๆน่ะ เราก็จะมีปลาช่อนเอาไว้แล้วนะคะ เป็นแหล่งอาหารของเรานะคะ โอเคทุกคนไปแล้วนะ มาให้ดูแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ